Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2025 วันที่ 194 จะนมัสการพระเจ้าอย่างไร ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 84 ข้อที่ 8 ถึง 12 โรมบทที่ 1 ข้อที่ 18 ถึง 32 และใน2พงศ์กษัตริย์บทที่ 24 ข้อที่ 8 ถึงบทที่ 25 ข้อที่ 30 ในหนังสือนิมิตและคำปฏิญาณ The Vision and the Vow พีท เกรกได้เล่าเรื่องของนักวิจารณ์ศิลปะชื่อดังคนหนึ่ง ที่กำลังพินิจภาพวาดอันงดงาม ของจิตรกรยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาแห่งอิตาลี ชื่อฟิลิปปิโน ริปปี ซึ่งจัดแสดงอยู่ในหอศิลป์แห่งชาติกรุงลอนดอน เป็นภาพวาดพระนางมารีอุ้มพระกุมารเยซูไว้บนตัก โดยมีนักบุญโดมินิก และนักบุญเจโรม คุกเข่าอยู่ใกล้ๆ แม้ศิลปินจะมีฝีมือยอดเยี่ยมในด้านการใช้สีและองค์ประกอบภาพ แต่บางสิ่งในภาพนี้ กลับรบกวนใจนักวิจารณ์ท่านนี้ ภูเขาในฉากหลังดูเกินจริง ราวกับจะหลุดออกมาจากกรอบรูป และร่วงลงบนพื้นขัดมันของหอศิลป์ได้ทุกเมื่อ ส่วนบรรดานักบุญที่คุกเข่าก็ดูอึดอัดไม่เป็นธรรมชาติ โรเบิร์ต คัมมิง นักวิจารณ์ศิลปะผู้นี้ไม่ใช่คนแรกที่ตำหนิภาพวาดของริปปี ว่ามีมุมมองภาพที่ผิดพลาด แต่เขาอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่คิดเช่นนั้น เพราะในขณะนั้นเองเขาก็ได้รับการเปิดเผยบางอย่าง เขาเริ่มคิดได้ว่าบางทีปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่ภาพ แต่เป็นที่มุมมองของเขาเองต่างหาก เพราะภาพนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดแสดงในหอศิลป์ แต่เดิมมันถูกวาดขึ้น เพื่อแขวนไว้ในสถานที่แห่งการอธิษฐานและนมัสการ ทันใดนั้นนักวิจารณ์ผู้สง่างามก็คุกเข่าลงต่อหน้าภาพวาด และเมื่อมองขึ้นไปจากมุมที่ต่ำลงนั้น เขากลับมองเห็นสิ่งที่นักวิจารณ์ศิลปะรุ่นแล้วรุ่นเล่ามองข้ามไป จากจุดที่เขาคุกเข่าลง มุมมองของภาพกลับสมบูรณ์ลงตัว ภูเขาในฉากหลังดูพอดีอย่างเป็นธรรมชาติ บรรดานักบุญดูสงบนิ่งไม่อึดอัดอีกต่อไป และนางมารีก็มองดูเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยน ราวกับเขาเองกำลังคุกเข่าอยู่ต่อหน้านาง ระหว่างนักบุญโดมินิกและเจอโรม สิ่งที่ผิดพลาดมาตลอดนั้น ไม่ใช่มุมมองในภาพวาด แต่เป็นมุมมองของผู้ชมต่างหาก โรเบิร์ต คัมมิงที่คุกเข่าอยู่ ได้พบกับความงดงามที่ตัวเขาในฐานะนักวิจารณ์ผู้ภาคภูมิในตัวเองสูง ไม่อาจพบได้ เพราะภาพนั้นจะเผยชีวิตเฉพาะผู้ที่คุกเข่าอธิษฐานเท่านั้น มุมมองที่ถูกต้องคือท่าทีแห่งการนมัสการ ในสดุดีบทที่ 84 ข้อที่ 10 กล่าวว่า วันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น การนมัสการพระเจ้า คือการได้สัมผัสพระองค์ ผู้เป็นดั่งดวงตะวันที่อาบเราด้วยแสงและความอบอุ่น และเป็นโล่ที่ปกป้องเราจากความชั่วร้าย การดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับพระเจ้าและชื่นชมในความโปรดปรานของพระองค์ เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรในโลกนี้เทียบได้ เปาโลเตือนเราในโรมบทที่ 1 ว่าปัญหาหลักของมนุษยชาติคือ นมัสการและปรนนิบัติสิ่งที่ทรงสร้างแทนพระผู้สร้าง เราต่างก็เป็นเหมือนสิ่งที่เรานมัสการ ถ้าเรานมัสการรูปเคารพที่ไร้ค่า ชีวิตของเราก็จะไร้ค่า แต่ถ้าเรานมัสการพระเจ้า ในที่สุดเราจะเป็นเหมือนพระองค์ พระเจ้าได้เปิดเผยพระองค์เองผ่านการทรงสร้าง ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ แม้ความรู้เรื่องราวพระเจ้านี้จะเป็นเพียงบางส่วนและมีข้อจำกัด แต่เพียงแค่มองดูโลกที่ทรงสร้าง เราก็รู้ว่าต้องมีพระเจ้า ใน2พงศ์กษัตริย์บทที่ 24 ถึง 25 เราเห็นผลลัพธ์อันน่าสยดสยองของชนชาติที่หันไปนมัสการรูปเคารพแทนพระเจ้า กรุงเยรูซาเล็มถูกทำลาย พระวิหารถูกเผา และประชาชนถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับประชากรของพระเจ้า คือการทำลายพระวิหาร สถานที่ซึ่งพวกเขานมัสการพระเจ้า และสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ แต่เรื่องราวจบลงด้วยแสงแห่งความหวังเล็กๆ เมื่อกษัตริย์เยโฮยาคีนได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการในคุก และได้รับเกียรติให้ร่วมโต๊ะเสวยกับกษัตริย์บาบิโลนอย่างสม่ำเสมอ ราวกับเป็นภาพสะท้อนว่าการเป็นเชลยจะไม่ยั่งยืนตลอดไป นี่คือประกายของความหวัง การคาดหมายถึงสิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะมาถึง วันหนึ่งประชากรของพระเจ้าจะกลับคืนสู่แผ่นดินของตน พวกเขาจะสร้างพระวิหารขึ้นใหม่ และเริ่มต้นชีวิตแห่งการนมัสการพระเจ้าอย่างสดใหม่อีกครั้ง ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญดูว่า คุณเคยมองบางสิ่งในชีวิตว่าไม่สมบูรณ์ เพียงเพราะคุณอยู่ในมุมมองที่ผิดหรือไม่ คุณพร้อมจะเปลี่ยนท่าทีในใจ ให้เหมือนผู้ที่คุกเข่าต่อหน้าพระเจ้า เพื่อจะมองเห็นความงดงามที่แท้จริงจากสายพระเนตรของพระองค์ได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเปิดตาใจให้เราเห็นว่า ความงดงามที่แท้จริง อยู่ที่มุมมองของหัวใจที่ถ่อมลงต่อพระองค์ เราขอบคุณที่ทรงประทานโอกาสให้เราเข้าใกล้พระองค์อีกครั้ง แม้บางครั้งเราเดินหลงไปไกลจากทางแห่งการนมัสการ ขอทรงเปลี่ยนแปลงท่าทีของใจเราให้พร้อมที่จะคุกเข่าลง เพื่อจะมองเห็นชีวิตตามสายพระเนตรของพระองค์ เราปรารถนาที่จะอยู่ใกล้ชิดพระองค์ตลอดไป เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ